เฮ้ออยากได้ game pass จังเลย ทำไงดี ไงกำลังมองหาร้านเติม game pass อยู่เหรอ ร้านนี้เลย ร้าน BuddyFarm รับ gift game pass และฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy Shindo และยังมี map อื่นๆอีกด้วยนะ ว้า Robux หมดทำไงดี ถ้า Robux หมดแล้วก็ร้านนี้เลย ร้าน MARU SHOP จำหน่าย Robux rate ดี ราคาถูก มีทั้งแบบ VIP Server และผ่านระบบ ID Pass แถมยัง gift game pass map ต่างๆด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำการสุ่ม passive ให้นะครับน้องนะครับ อันนี้เป็น ID ของน้องนะครับเขาฝากให้พี่มาสุ่ม passive ให้นะครับโดยที่วันนี้เราจะสุ่ม passive ของนี่นะครับซูชไชนี่ถุงเงิน1นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ buff อะไรให้น้องนะครับ เรามาเริ่มกันเลย
ดูหินของน้องเขาคือน้องเขาเติมเยอะมาก เจ้าพี่คนยักษ์ยังไงดีเดี๋ยวก่อนสิจะมีอะไรให้สุ่มอีกไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสุ่มอะไรกันดี
โอเคครับ อย่างนั้นเรามาต่อกันที่ นี่เลย นะครับ เราต่อกันด้วยซุปตัวอื่นแล้วเนาะ เมื่อกี้เราไปรถถังแล้ว นะครับ เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า โอ้ย พี่กดเพจ
เออเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไป ของดีมันต้องมาแล้วอ่ะ กระโหลกสอง ขออีกได้ไหม เมื่อกี้เราได้คนยักษ์แล้วรอบนี้เราต้องได้อย่างอื่นพี่หน่องกดครับ นะครับกับ 1,000 ก้อน
อ้าวเอาไปตัวนี้แทนเหรอ ล้างเกลือหรือว่าไง
มาทำไมเนี่ยสตองสองไปต่อสิครับรออะไร ไปครับยาวไปยาวไปตีได้ไหมมันไปไม่ถึงว่ะ เรามาดูนะคะว่าพี่หนงจะ ไปดีไหมไปดีครับไปดีนะครับพี่หนงเนี่ยไปดีๆเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวของดีก็ต้องมาที่หลังนี่ไงเห็นปะ
สตองหนึ่งของดีของพี่หนงเขาบอก ก๊อตก็มาว่ะปีก
ปีกไปแล้วล่ะพอหยุดหยุดหยุด
ไปไหนล่ะ
มีแต่ต้องกดตัวดีหรือเปล่าเผื่อโชคจะดีขึ้น
คืออะไรลงสองข้าง
เออลองกดตัวดีมั้งดิ
มาตกกลางซะ ลุ้นแทบตายอ่ะไม่ใช่ตัวพี่ลุ้นแทบตายพี่บอกเลย ลองเปลี่ยนตัวกันก่อน เผื่อดวงมันจะสถิตอยู่ที่ตัวนี้
ไปเลยเอาละไปเลยนะครับ
มันไม่เจาะ ไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าเริ่มต้น
ไปเลยครับเอ๊ะ
เอ๊ะไหม
ผมจะหยุดเลยหยุดเลยนะ
ลุ้นอยู่เชียร์มวยก็เนี่ยสุ่มพลาสติกนี่แหละ สตองสองก็มานะครับแปลว่าตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดีเราต้องไปมุม เกี่ยวกันหรือเปล่า โอ้สามตัวถึงดีไหม ระวังข้างหน้า หลายเทคนิคมาก จะไปเดี๋ยวมันยัก แรงส่งไม่ค่อยดีพอเลทท้ายมาด้วยครับ มาแล้ว บำรุงต้องเข้าบ้างแหละ โอ้ลัคกี้หนึ่งเก็บไว้ดูเล่นก่อนแล้วใส่ตัวลัคกี้มากลับมาที่ตัวเดิม แม่เหล็ก มาแล้ว
เลย
ไปต่อไปต่อไป
คืออะไร พี่หนุ่มเขาทีม genius จริงๆนะครับใส่สมองเท่เสมอ คืออะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่มีบนน้องมีไหมนี่น้องมีไหมเนี่ย ของพี่เตยนี่หาสุ่มไปเลย มันต้องมาแล้วล่ะมันต้องมาแล้วล่ะบับอะบับลุงอะ ตอนนี้เรามากันเกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ ต่อกันเลยครับต่อกันเลย แล้วแต่ลงได้ไหมล่ะ ทางไหนดีเนี่ยตัวนี้ ไปครับไปครับไปครับ กระโหลกสามมาแล้วครับหนึ่งตัว นะครับเราจะไปต่อที่กลับไปที่น้องของเราโอเคตัวนี้ครับติดก็ได้ ยาวๆครับยาว ตอนนี้นะครับ หามาแล้ว500ก้อนนะหินเลท500นะครับเราได้คนยักษ์มาหนึ่งสมองส้มอ่ะกระโหลกสามมาอีกหนึ่งนะไม่รู้ว่าหนึ่งวันนี้เราจะได้อะไรกันดีบ้าง ติดเลยไปแล้วอะ ทำไงดี กด L มันมี L สองตัวพี่หนุ่ม มันก็จะลงที่เกมเนี่ย คือยังไงประกบข้างแต่ไม่เข้าให้ทีมจีเนียสเดี๋ยวมาสปีดเลยโอเคเข้าใจ นะครับที่ไหนไม่ออกนะ ถุงเงิน อะไรมาถุงเงินไม่ก็ ลองสูตรที่น้องซิน้องเอฟ มันต้องดีดิ เออ ดีไหมจีเนียสหนึ่ง ไปอีมา easy โอ้ย easy แล้วส่งไปไม่ถึงทอง นี่ครับนี่ครับ ของดีต้องมาบ้างแล้วแหละ โอ้โห ตลก ออกยากจริงๆนะลุงเนี่ย ไปไม่ถึง โหแล้วทองสีดิแบบลุงผ่านไปเต็มอ่ะบอกเลยว่าลุงผ่านไปเต็ม มันได้มาแล้วมันได้มาแล้วกดตัวกดตัว อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรที่เครียดกับคนสุ่มมาก เครียดจริงๆ ต้องสลับตัวไหม ผมมีชักด้วยมีชักด้วย แต่ละทีสองไว้กันนะ ลุงนี่มาร้องไห้ตลอด ของดีต้องมาแล้วแหละ โหแรงไม่ถึงจริงนะเด็กเทียบเลยนะ ต้องรู้แบบเมื่อกี้นะมันผ่านไปอย่างโอ้โหรู้แล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้ว ของดีต้องมาบ้างแล้วรู้นะผม นะครับแบ่งปันให้คนอื่นใช้บ้าง ลุงผ่านไปเต็มครับ โหดูดิ โอ้โห ลุงนี่ออกมาก่อนเลยอ่ะ สีสมองเทเสมอ ไปไม่ถึงทอง มันเจ็บเลย โอ้โหชีวิตหลอกให้เราดีใจนะครับ หรือเราต้องอย่าหวังแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้เองหรือเปล่า ล่าสุดก็ไม่ได้หวัง สงสัยบอกอะไรก็มาได้หมดถ้าสดชื่น โอ้โหมันได้ที่สุดแล้วนะ มันน่าจะดันให้ได้แล้วอ่ะมันคือแบบ พูดไม่ถูกเลยอ่ะพูดไม่ถูกเลยอ่ะเจออย่างเงี้ย คือมันใหญ่แล้วอ่ะแต่พอได้อันที่แบบไม่ดีนะให้นะครับ พอของดีๆมาได้ไปแล้วครับโค้ดหนึ่ง ไม่ได้เอาตอนท้ายเอาไหนต่อดีเจยต้องเปลี่ยนใหม่ครับ2,200เหรอ3,300โอ้ได้ขี่ไปหนึ่งคนประกอบการนะคะอย่างน้อยขี่ก็มาอย่างน้อยได้ลุงได้ลุงมาหนึ่ง เอาละนับหนึ่งขอดีๆแล้วนะครับ โอ้ ไปหมดเลยเมื่อกี้ ใช่ แบบโอ้ยลุงมาติดเลยอะ จะหมดแล้วนะครับขอของดีๆสักชิ้นหนึ่งนะครับให้มันคุ้มค่ากับที่เราสุ่ม มันไปจอดทำอะไรอยู่ตรงนั้น โอ้ขยับหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ของดีๆผ่านไปหมดแล้วอ่ะ เลยครับ มันนักตัว ลัคกี้สองก็ยังไม่ยอมให้เลย ของดีๆตายแล้วจะหมดแล้วนะ โอ้มีเจ้ามาที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป โอ้ โอ้ยไม่รู้เลย โอ้ไม่รู้เลยเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วครับ ขอเจอ ดีๆเถอะสักครั้ง สักครั้ง สักครั้ง
<sighs> กับ 1,000 อันนะครับ 1,000 อันพอดีเป๊ะๆ ผลประกอบการที่เราได้นะครับ เราจะมาให้น้องๆดูนะครับ ผลประกอบการที่เราได้นั้น เราได้ซุดคนยักษ์มา1ตัว นะครับซุดคนยักษ์ ซุดเชนี่คนยักษ์แล้วเราได้ซุดผีมา1ตัว นะครับ บวกกับกะโหลก3มาอีก1ตัวนะครับ แถมลัก2กับลัก1มาให้อย่างละตัว นะครับ ผลประกอบการก็ถือว่า ลัก1มี2ตัว ลัก2อีก1ตัว เอาไปเพิ่มลักก่อนนะครับ นะครับ ผลประกอบการนะครับ วันนี้นะครับ คือ3ตัวนะครับ ที่ว่า พาสซีฟได้อยู่นะครับ ได้ลุง1ส้ม2นะครับ ยังไงนะครับ จากคลิปนี้นะครับ พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้อง BB of God นะครับสำหรับ ในการสละ ID มาให้พวกพี่พีชีพกันขนาดนี้ ต้องขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครถูกใจนะคะ สามารถ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับ แล้วพบใหม่กันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ